สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะทุกคนทุกคนดู เอ็ม วี กันจากนับกันแล้วก็มาพักกับคลิปแอดกันได้นะ แล้วค่อยกลับไปดูต่อกันอีก เพราะว่าแอดก็ดูแบบนับรอบไม่ได้แล้วอะดูไปหวีดทุกรอบไปนั่งเกรงไปนะจ๊ะแล้วก็กรี๊ดอีกทุกรอบนะจ๊ะจนคอจะแตกอยู่แล้วตอนนี้ทุกคน แต่ในคลิปนี้นี่เราต้องมานั่งแกะเนื้อเพลงกันสักเล็ก ๆ น้อยๆเท่าที่แอดจะแกะได้แล้วก็ไปแปล Google Translate คืออาจจะดีไม่ดีแต่ว่ามาช่วยกันคุยกันได้นะจ๊ะ แต่ในคลิปนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่น่าสนใจอื่นๆด้วยอย่างเช่นนักแต่งเพลงหรือว่าคนคิดท่าเต้นก็มีการปล่อยออกมาแล้วนะจ๊ะว่าเป็นใครนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็ชื่อว่าคุณชอนแบ็คเฮดนะจ๊ะ เพราะว่ามีคนที่เขาชื่อว่าวิกตอเรียโมเนตเนี่ยมีการมาแสดงความคิดเห็นบน ไอ จี ของคุณชอนแบ็คเฮดเนาะซึ่งเป็นนักออกแบบท่าเต้นของคุณวิกตอเรียโมเนตไปก่อนหน้านี้แล้ว และยังเป็นคนที่ออกแบบท่าเต้นกับเพลง Rockstar ให้กับน้องลิซ่าในรอบนี้กันด้วย ซึ่งแอดก็มั่นใจว่ายังไงสุดท้ายการตัดสินใจในทุกๆ ส่วนก็จะเป็นน้องลิซ่านะครับ ส่วนคนออกแบบก็มีส่วนช่วยในการทำให้เพลงเนี่ยมีความ art มีความศิลป์มีความ global มีความตีตลาดต่างๆ ได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ส่วนน้องลิซ่าก็เป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายว่าจะเอาท่านี้หนูขอเปลี่ยนเป็นท่านี้แน่นอนแอดมั่นใจเพราะทุกๆงานเนี่ยสังเกตว่าน้องลิซ่าของเรามีความ creativity อยู่แล้วนะจ๊ะ และแน่นอนว่านักแต่งเพลงต่างๆ ก็ได้ปล่อยมาใต้ในส่วนของ description ของตัวเพลง Rockstar ด้วยเพื่อนๆ เรามาแกะกันเพิ่มเติมนิดนึงว่ามีใครบ้างในรอบนี้นะจ๊ะ Perform by แน่นอนน้องลิซ่าของเราส่วน Written by เนี่ยหลายคนมากๆที่เขียนเพลงนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่นับรวมน้องลิซ่าก็เป็น ห้า คน แต่ถ้านับรวมก็เป็น หก คนไปเลยทีเดียวนะจ๊ะทำให้เพลงออกมาจึ้งใจขนาดนี้ทำนองทำนองอะไรเป๊ะปังอลังการ ซึ่งในรอบนี้ก็มีคุณบริทานีอามาไรดิโอคุณเจมส์เอซีนนะครับ คุณรูซี่ฮิเล่คุณพี่ไรอันเทเดอร์นะจ๊ะ คุณพ่อของเราที่หวีดน้องลิซ่าที่สุด หรือจะเป็นคุณแซมโฮมเม่และน้องลิซ่าของเราปิดท้ายนะจ๊ะ ซึ่งถ้าเกิดไปดูในเนื้อเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมในเก็บรายละเอียดกันนิดนึง เพราะว่ามีความน่าสนใจอยู่ไม่มากก็น้อยทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ต้องบอกว่าในเนื้อเพลงที่แอดเข้าใจผิดไปก่อนอันนี้นึกว่าสอน Japanese เนี่ยคือฟังว่า Japanese แต่แต่สมองเนี่ยคิดเป็นภาษาจีนมาทุกคน <laughs> ลิ้นพันอ่ะ คือพอฉากหลังเป็นเยาวราชแอดก็เข้าใจว่าคำว่า Japanese เป็นภาษาจีนไปทันที พอมานั่งตั้งสติดีๆ คือมีสติแล้วตอนนี้ ก็เอ้า Japanese มันภาษาญี่ปุ่น อ๋อแล้วก็เทพภาษาจีนอะไรวะให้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 นี่มันภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ ก็คิดอยู่ในใจนะนะ แต่ว่าคือไม่ทันตั้งสติมัวแต่มองภาพข้างหน้าอยู่ลืมไปว่าเนื้อเพลงเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนิดนึงว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะจ๊ะ ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยแอดก็ไปแปล Google Translate มาแล้วขออ่านเร็วๆนิดนึงเนาะอ่ะเอาเป็นภาษาไทยเลยนะ เขาบอกว่าฟันทองนั่งอยู่บนแผงหน้าปัดนะจ๊ะ เธอเป็น Rockstar ทำให้นักร้องคนโปรดของคุณอยากแรปซึ่งตรงนี้แอดเดาว่าน้องลิซ่าจะสื่อสารถึงคำพูดของแฟนๆที่อยากให้น้องลิซ่าของเราแรปเออน้องลิซ่าของเราก็ลาลาลิซ่าคุณสอนภาษาญี่ปุ่นได้ไหมอ่ะต่อมานะประโยคต่อมาแล้วน้องลิซ่าก็บอกฉันก็บอกได้สิว่าให้ให้ประมาณว่าเป็นการหยอกเอิญว่าเออฉันพูดได้แค่ประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยมีจริงๆก็พูดได้มากกว่านี้ แต่ว่าน้องลิซ่าก็ถ่อมตัวว่าฉันพูดได้แค่นี้ ซึ่งก็เคยเห็นน้องลิซ่าพูดภาษาญี่ปุ่นยาวๆอยู่นะจ๊ะอะไรเงี้ยเออเป็นความถ่อมตัวที่น่ารักก็มีการเอาใจคนญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นเพลง แต่ฉากหลังเป็นจีนที่ไชน่าทาวน์ที่อยู่ในประเทศไทยอีกทีนึงก็คือ สาม ชาติใน เอ็ม วี เดียวไปแล้วนึงแต่ไม่มีประเทศไหนก็ไม่รู้ทุกคนไม่มีกิมจงกิมจิแถวนี้อะไรเงี้ย <laughs> เพราะมันอาจจะเค็มไปก็ได้ใครจะไปรู้ อ่ะนะส่วนประโยคต่อมาจ้าเขาบอกว่าไปทำภารกิจนะไอ้หนูพวกเขาเรียกฉันว่าจับและฆ่าฉันกำลังขโมยเพชรทำให้พวกเขาเนี่ยไล่ล่าฉันเพื่อความตื่นเต้นอะไรก็ว่าไปซึ่งตรงนี้นะแอดขอขยายความนิดนึงอาจจะเป็นการแบบสื่อสารถึงประเทศเก่าหรือเปล่าหรือว่าเคเคอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบนอริซ่าของเราเป็นเพชรไงจ้าแล้วก็ขโมยเพชรก็คือตัวเองเป็นเพชรนั่นแหละเขาก็เลยไล่ล่าฉันเพื่อความตื่นเต้นนู่นนี่นั่น <laughs> แต่ก็ไล่ล่าไม่ได้เพราะออกมาแล้วแต่เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะส่วนตรงนี้เนี่ยใครจะแปลเป็นอย่างอื่นก็บอกแอดกันได้อันนี้แอดความคิดส่วนตัวนะที่แอดแบบตีความแต่ละคนก็ตีความไปต่างๆนานาได้เนาะอ่ะมาที่ประโยคต่อมาน้องลิซ่าบอกว่าเคยไปไหมอะ เอ็ม ไอ เอ บี เค เค นะสวยมากเลยนะอ่ะตรงนี้มีการกล่าวถึงกรุงเทพของเราอย่างเป็นทางการนะจ๊ะซึ่งแอดก็ไป search มาเนี่ย เอ็ม ไอ เอ คืออะไรแอดก็ไม่รู้จริงๆก็ไปเจออยู่ที่หนึ่งทุกคนมันเป็นแบบ เอ็ม ไอ เอ Restaurant Bangkok อ่ะคือมันใช่เลย เอ็ม ไอ เอ บี เค เค ใช่ไหมที่นี่หรือเปล่าคือน้องลิซ่าจะสื่อว่าอาหารไทยร้านนี้เนี่ยในกรุงเทพอร่อยนะใช่ไหมคือแอดก็ไม่รู้ว่ามันมีสถานที่อื่นไหมปกติคือไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆทุกคนใครรู้ว่า เอ็ม ไอ เอ มีที่อื่นไหมเนี่ยบอกกันได้ใต้คลิปนะจ๊ะแอดไม่รู้จริงๆอ่ะบอกก่อนนี่ search Google แล้วนะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมาที่ประโยคต่อมาจ้าทุกเมืองที่ฉันไปคือเมืองของฉันโอ้โหความแสดงใส่งานุภาพแต่มันเป็นเรื่องจริงเวลาน้องลิซ่าไปไหนแฮชแท็กมักจะขึ้นแบบตลอดไปหลากหลายแสนหลายล้านนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีหรือที่อื่นที่ใดๆเวลาน้องลิซ่าปล่อยผลงานหรือขยับเขยื้อนตัวมีหล่อที่แสงจะไม่ไปส่องจ้าเพราะว่าแสงมาจากตัวน้องลิซ่าจ้านี่เป็นไงอวยต้องอวยให้สุดแบบนี้จ้า ส่วนท่อนต่อมาก็ขอข้ามไปที่ท่อนแรปนิดนึงเพราะว่าท่อนอื่นๆก็จะเริ่มเหมือนเดิมแล้วส่วนมาท่อนนี้เนี่ยเป็นท่อนแรปที่น้องลิซ่าของเราเต้นอยู่กลางย่านแบบเยาวราชมุมหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะน้องลิซ่าบอกว่าขอพรหน่อยที่รักคุณอยากจะทำอะไรออกไปข้างนอกเมืองใหญ่ไหมอย่างพอนสึซึ่งตรงนี้แอดงงๆว่าพอนสึมันคือชื่อเมืองหรือเปล่าแต่ว่ามันมีความเป็นญี่ปุ่นแน่ๆแอดก็เลยไป search มากลายเป็นซอสแบบปรุงอาหารของญี่ปุ่นน่ะคือก็ไปพยายาม search ว่าพอนสึสถานที่ก็ไม่เจอก็เลยคิดว่าอ่ะอาจจะเป็นสถานที่สำคัญในญี่ปุ่นที่เราไม่เคยไปก็ได้มั้งแต่มันสื่อถึงญี่ปุ่นแน่ๆคำนี้นะจ๊ะอ่ะมาที่ประโยคต่อมาน้องลิซ่าก็บอกว่ามันเป็นชีวิตที่รวดเร็วมันเป็นทัศนคติวางไว้บนปฏิทินแล้วบอกฉันว่าต้องผ่านไปเมื่อไหร่ใช่ใช่ฉันสามารถใช้จ่ายได้ใช่ใช่ไม่เสแสร้งชุดรับรูป แอล วี ส่งมาค่ะโอ้ยลิซ่าขำอีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรแบบประมาณว่าน้องลิซ่าไปทั่วเลยไปทั้งญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ แอล วี ก็คือหลุยส์วิตตองส่งมาสิคะรออะไรและถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆถ้ามีแบรนด์ไหนได้เข้ามาอยู่ในเนื้อเพลงที่น้องลิซ่าเป็นคนร้องปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานหรือเป็น global brand ambassador หรือเปล่าตรงนี้แอดกรีดนะตอนเจออ่ะเออไอตอนที่เราฟังเพลงแล้วก็มัวแต่มองหน้าน้องลิซ่า performance ต่างๆก็คือมีความสับไม่หลับในมากๆนะจ๊ะฟังไปโยกไปสิจ้ารออะไรคือรอบนี้แอดต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้น รังสรรค์ทุกอย่างคือคิดมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการปิดทำไมปิดเยาวราชทำไมปิดก็เพื่อว่าอยากได้อารยธรรมจีนด้านหลังแต่ก็ยังอยู่บนแผ่นดินไทยซึ่งน้องลิซ่าเป็นคนไทยอยู่แล้วแล้วก็ใส่ภาษาญี่ปุ่นไปในเนื้อเพลงเพื่อจะเป็นการสื่อสารกับชาวญี่ปุ่นคือในคราวเดียวสามารถสื่อสารได้สามประเทศยังไม่พอนะจ๊ะ การเต้นการอะไรต่างๆ performance ต่างๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ รอบเนี้ย inner แบบแน่นแบบจัดหนักจัดเต็มทุกๆซีน กรีดกรายมือเท้าเท้าหน้าเนอร์นี่น้องลิซ่าคือแบบจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าที่แอดบอกจริงๆ คือใส่สุดไม่แบบไม่เก็บแล้วอะฉันแบบอดทนมานาน ฉันอยากทำผลงานที่ประเทศไทยอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นการสื่อสารว่าแฟนๆกลับมาครั้งนี้คือนางพญาตัวจริงมาเหยียบที่ประเทศไทยแล้วจ้า โอ้ย my god แล้วสำหรับใครที่กำลังกังวลว่าน้องลิซ่าของเราจะไม่ปังนะจ๊ะไม่ปังยังไงก่อน คือเอาตรงๆนะเขาบอกว่าไม่ถึง สิบห้า นาทียอดวิวถึงล้านแล้วจ้า และไม่ถึง สี่สิบ นาทีก็จะแตะ สอง ล้าน และปัจจุบันก็จะ สาม ล้านกว่าไปแล้วนะทุกคน อีกไม่นานนะจ๊ะ แอดว่าที่แอดคาดไว้ว่า สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านมันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่า เออ เพราะตอนนี้ hashtag Lisa x Rockstar ก็ทะลุไปถึง หนึ่งจุดสอง ล้านกว่า Musician Lisa is back เจ็ดแสน กว่าและอื่นๆ อีกมากมาย ที่ต้องบอกว่า แรงแรงแบบทั่วโลก แรงแบบไม่ต้องหยุด ฉุดไม่ต้องอยู่นะจ๊ะสะบัดไปเลยสิคะ รออะไรนะจ๊ะอ่ะอ่ะแต่ก็ต้องห้ามลืมนะจ๊ะที่จะขอบคุณในส่วนของเนื้อเพลงที่เขาเนี่ยทำการแกะมาให้สำหรับเว็บคมชัดลึกนั่นเองครับ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะก่อนจากกันไปปิดท้ายด้วยคนที่น่ารักมากๆ อย่างพี่ปิงปองของเราที่ cover ชุดน้องลิซ่ารูปดาวของเราแบบไวมาก ไวประหลอดแตกจริงๆ คือน้องลิซ่าเพิ่งลง เอ็ม วี ป่ะ แล้วเขารีบตัดรีบลงแบบเร็วมาก แอดขนลุกไม่ไหว ซึ่งตรงนี้ขอบคุณข่าวจากใต้เตียงดาราที่เอามาอัปเดตกันด้วยนะจ๊ะทุกคนต้องบอกว่า oh my god ทำถึงมากทุกคน <laughs> ทั้งตัดผมทั้งทำวิกทั้งทำเสื้อแล้วนะจุดๆนี้ต้องให้เขานะไวกว่านี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะในประเทศไทยคือเขาคนแรกแหละที่ cover ไวที่สุดทุกคน ตบท้ายด้วยควันหลงนิดนึงจาก Central World นะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานั้นก็ไม่หยุดโปรโมทจ้า ถึงเพลงจะดังอยู่แล้วก็ตามทีก็ยังโปรโมทให้ดังทะลุประหลอดดังประหลอดแตกไปอีกขั้นหนึ่งนะจ๊ะด้วยการไปโอ้โหขึ้นตึกแบบเต็มที่ทุกประดา อย่างตอนที่น้องลิซ่าของเราเปิดบริษัทเรามาทีหนึ่งแล้ว แล้วก็จังหวะอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะจ๊ะแต่นี่ก็คือเป็นจังหวะสำคัญจังหวะหนึ่งของชีวิตน้องลิซ่าที่ เป็นจุดพลิกผันที่นี่แหละเพลงของฉันจากน้ำมือของฉัน โดยการเลือกผลงานรังสรรค์ของฉันเองทั้งหมด และตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายแอดมั่นใจว่าเป็นน้องลิซ่าของเรานั่นแหละทำให้เพลงเนี่ยมีความเป็นไทยสูง ถึงจะเป็นนักแต่งเพลงจากต่างชาติก็ตามแต่น้องลิซ่าก็ ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลงอย่างเต็มประดา แล้วก็สิ่งที่แอดคอนับถือน้องลิซ่าก็คือการที่ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบพวกแอนตี้หรือจะมาแก้ข่าวอะไรมากมาย แต่เป็นการใช้ผลงานในการตอบคำถามสื่อในหลาย ๆ ครั้ง ในเนื้อเพลงต่างๆ ในการแบบโชว์ความเป็นตัวฉันนี่แหละ ฉันไม่ใช่เป็นคนไฮโซนะ ฉันคือ Rockstar อะไรอย่างเงี้ยในมันเป็นท่อนหนึ่งที่แอดชอบเหมือนกันท่อนนี้ก็เป็นการบอกแบบหลาย ๆ ครั้งไงเห็นปะจะเป็นซีนที่แบบวน loop I'm not high high I'm rockstar อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแอดก็ยังร้องไม่ได้ขนาดนั้นนะนะจ๊ะทุกคน <laughs> ความที่ว่าไม่ใช่นักร้องหนึ่งทุกคนต้องให้น้องลิซ่าไปนะ เพราะรอบนี้ไม่ว่าจะเป็น vocal แรปเสียงหลบเสียงเหินเสียงอะไรน้องลิซ่ามาทุกอย่างมาทุกคีย์จ้า บอกเลยว่าตัวตนของฉันนั้นไม่ใช่เป็นแค่นักเต้นอย่างที่เธอเคยดูถูก ฉันก็ร้องได้ทุกคีย์ฉันแรปได้ด้วย และฉันเต้นแข็งแรงด้วยฮัลโหลจะมาบัฟอะไรฉันเอ่ย และฉันตอบเธอด้วยความเมตตา นี่ขอยืมคำจากแม่จีนมานิดนึง เป็นการใช้ผลงานตอกหน้ากลับไปเลยจ้ะไม่ต้องตอบเยอะตอบทีเดียวแบบตอบทั่วโลกไปเลยทุกคน เออ นี่แหละตัวแม่นางพญาของเราประเทศไทยมีลิซ่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงจริงๆทุกคน คือแอดเลือกถูกจริงๆแล้วมีเมนเป็นน้องลิซ่าเพราะอะไรปะเราจะมีความสุขในทุกๆวันจ้าไม่ต้องมากลัวผิดหวังอะไรเลยเพราะน้องลิซ่าของเราคิดดีทำดีแล้วทำถึงจริงๆเออโอ๊ยมีอะไรมาที่แอดจะพูดเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือต้องบอกว่ามันพรั่งพรูมากๆนะตอนนี้คลิปก็ยาวแล้วนะจ๊ะยังไงก็ดูจบปุ๊บกลับไปปั่นต่อจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวเซฟไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีเด้อ